เมื่อก่อนนะผมบางมาก บางชนิดที่ว่า ลูบไปนะไม่เจอตอผมเลยอะ โอ้แล้วยิ่งไปเข้าห้องน้ำเวลาอาบน้ำส่องกระจกนะโอ้โหพระเจ้า สงสัยต้องหัวล้านตามเพื่อนแน่เลย โอ้ถึงอายุจะมากเออ ใครอยากจะหัวล้านนะ พอดีน้องเขาอะก็มีปัญหาเหมือนกับเรา น้องเขาก็เลยแนะนำผลิตภัณฑ์ตัว ERGANIC เฮ้ยของเขานะ น่าสนใจเพราะว่าน้องเขาใช้เนี่ยมันดีจริงๆมันดีดีถึงขนาดว่าพอเราเริ่มใช้เนี่ย ผมมันเริ่มขึ้นเป็นแบบลำไรลำไรก่อนพอมันขึ้นเป็นลำไรลำไรแล้วหลังนั้นมันก็มีตอมันก็เริ่มเป็นตอขึ้นไอ้ที่ผมสั้นๆจะเป็นตอโอ้โห มั่นใจขึ้นเลยแล้วเนี่ย มั่นใจเลยละทีเนี้ย ยอด